คำสอนของหลวงพ่อคูณ หัวข้อ 5 คำคม กูให้มึง ข้อที่ 1 ยิ่งเอามันยิ่งอด ยิ่งสละให้หมด มันยิ่งได้ ข้อที่ 2 กูให้พวกมึงรู้จัก พอเพียง ข้อที่ 3 กูทำดี เขาจึงให้ของดีกูมา ข้อที่ 4 กูไม่เคยยินดียินร้าย ในลาภยศสรรเสริญ ข้อที่ 5 เงินเป็นทาสกู กูไม่ยอมเป็นทาสเงิน สาธุ สาธุ คำสอนของหลวงพ่อคูณ กูให้มึง